สวัสดีครับพี่น้อง พบช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ปาด ที่เวทีเฮา สุดยอดตัวเนี่ย โอ้ ตั้งเวทีเลยตัวเนี่ย ของแท้ตัวนี่ครับพี่น้อง เอา นี่ครับพี่น้อง โอ้ เลิศเลิศ ใส่ฝีมือเลยตัวนี้ เอา สุดยอดพี่น้อง นี่ครับ อุ้ย ตั้งเวทีเลยพี่น้อง โอ้ ได้ปลูกใส่ฝีมือป่ะเนี่ย ตั้งยากป่ะ ใส่ฝีมือเลยป่ะเนี่ย
แม่นมันสุดลงไปแล้วเห็นบ่ล่ะ
โอ้ย ไหนบ้านนี่
ตามสภาพแล้วครับ
รถเท่าได้สะ รถเท่าเป็นยังไง
พูดจม
โอ้ ใช่ว่าซิกแซกหาบ่เลยอ่ะ
อันนี้ลูกนี่ก็ไปพูด
โอ้
สบาย ตอนนี้ยังสบาย เดี๋ยวของ
ห้อยเอาเส้นนั้นสีบ่ได้บ่ เอาตีนเป็ดนี่ ก็ประมาณแจ็คเบียร์เนี่ย ปั๊บก็คือเทิงสุดเลย
บ่ได้แล้ว
เพื่อสุดฟึดฟึด <laughs> เอา ก็แม่นตัว เอาใส่ฝีมือตัว มันบ่เหลือบากระแรงนั่นน่ะ
ใส่งานใดกับงานนั้นเนาะ
เห็นเวทีนี่ครับ ว่าเป็น ถ้าไปสิไปตั้งเวทีหมอลำซิ่งนี่มันค่าเดียวนะหมดนี่ อ่ะ เอาทีมงานไปตั้งเวทีหมอลำซิ่งนี่มันสิว่ามันค่าเดียวหมด บ่ บ่
ของเขาแห่งระบบง่ายกว่าเขา
ที่เจ้าแห่งสิง่ายก็นี่ เออ นี่ครับพี่น้อง ว้า พุ่นครับพี่น้อง จมไปนำ ตั้งไปนำแล้ว อาน่ะ นี่พี่น้อง สุดยอด สุดยอด โอ้ นี่นะ มันสิประมาณนั้นดอก มันสิเป็นรีสอร์ทตัวนี้ดอก นี่รีสอร์ทที่ห้างนี่ <laughs> นอนอยู่นี่แล้ว ยังมาแรกสิพาเบิ่งหมอลำซิ่งตัว นี่พี่น้อง เอา ให้กำลังใจทีมมาที่เฮาพี่น้อง สุดยอดครับ
เอาอัน นี่ ขากลางเลยไหม ขากลางนั่นนะ เออ
นี่ครับ
นั่นละ เสากลมมากลางเลย เออ
อ๋อ สุดยอดแล้วครับ เอา ให้กำลังใจกันพี่น้อง วัดห้วยหูนก นี่เนาะ บ้านดอนเหล่า ตำบลโนนทอง อำเภอหนองเรือพี่น้อง จังหวัดขอนแก่นนี่พี่น้อง ให้กำลังใจกันตัว โอ้ ใส่ฝีมือสุดๆ เลยล่ะมื้อนี้ เอา เอา ตั้งใจกันพี่น้อง งานเหนือพักแรกมันจะมีกันพี่น้อง คืนนี้นอนที่วัดห้วยหูนกนี่แหละ ห้วยหูนกกับฟังชื่อกับฮู้นะพี่น้องเนาะ เป็นฮูนกพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวพี่น้อง เนี่ย ตั้งหมอลำซิ่งกันนั่น ตั้งไปนำรถติดไปนำกันนั่นนะกะ ขนาดเพิ่นรถน้อยก็เฮาได้นั่น ใส่รถไถดึงไปนำตัว เอา โอ้ บัดนี้เพิ่นเอารถไถใหญ่กว่าเก่าตัวบัดเนี่ย <laughs> เอารถไถใหญ่กว่าเก่าตัวบัดเนี่ย มาไว้ดึงมาหรือจังได๋ โอ้ เอา ทุกอย่างมีอุปสรรคแต่มันต้องผ่านไปได้นะ นี่ครับ เอาสู้ๆ สู้ๆ เอา เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งเวทีน้อยบัดนี้ โอ้ เขาเจ้ามาปรับให้ใหม่พี่น้อง ลองเบิ่ง ไป เวทีปะทะเวทีบ่นี่ ผมให้เจ้าละหนักกว่าของเฮาเลย อย่าว่าเด้ นั่งร้านรุ่นเก่าได้นั่น <laughs> โอ้ รถไถใหญ่กว่าเก่าบ่บัดนี้ ฮะ บ่ ตอนแรกคันสีแดงแม่นบ่ อันนี้สีส้มได้นี่ รถใหญ่กว่าเก่าได้นี่ สายตาผู้เฒ่าคือว่าแหละ เข้าใจอยู่ เออ <laughs> เข้าใจอยู่ สายตาผู้เฒ่าเบิ่งคือว่าแหละ เข้าใจ <laughs> เข้าใจอยู่ เข้าใจอยู่ เข้าใจอยู่
เพิ่งตื่นนำเลย
เออ เข้าใจ เข้าใจ <laughs> ใหญ่กว่าเก่าได้เนี่ย
โอ้ สองเวทีวันเนี่ย
แสดงว่าเขาเจ้าสิเล่นมื้อนี้ได้บ่นี่
เล่นมื้อนี้นะ เขาเอาเล่นมื้อนี้นะ
โอ้ ผู้สาวตัวนี้ตั้งเวที โอ้ บ่ธรรมดาตัวนี้ ฮะ อาจจะว่า ป๊าด พี่น้อง ป๊าด พี่น้อง อย่าว่าได้นักร้องมาตั้งเวทีเองนั่นนะ ป๊าด พี่น้อง ของเพิ่นเอา เอา สู้ๆ เด้อ <laughs> สู้ๆ ครับ สู้ๆ ทางนั้นก็พอทางนั้น ของเจ้าเล่นมื้อนี้บ่
ครับ
เล่นจักโมงครับนี่
เล่น 2-3 ทุ่มเนี่ยนะครับ
โอ้ สอง อย่าว่า ห่วย คือมีผู้สาวมาตั้งเวทีนั่นนั่น
เอาเจ้าของตัวนั้นครับ
อ๋อ ป๊าด อีหลีเนี่ย
แม่นครับ
อ๋อ เป็นหมอลำนะบ่นั่นนะ
แม่นครับ
ป๊าด แล้วก็ของแท้แท้นะ แล้วซื้อหยัง แล้วซื้อหยัง
หมอลำสายชลเสียงเสน่ห์ครับ
อันนี้บ่
ครับ
ปาดเราเฮ็ดเองได้ติเนี่ย
ครับ
อันนี้บ่แม่นว่าเราไม่ว่าสิว่าข่อยสิไปอันนี้เราเป็นนั่นนี่แต่ไหนแต่ไรบ่
แม่นครับเป็นเจ้าของนี่แหละครับ
ปาดขออย่าบาดคำพี่น้องเด้อขออย่าบาดคำเด้อ
ครับ
ปาดอันพอถ้าเฮามาได้ทางไหนครับเนี่ย
มาจากขอนแก่นครับ
ขอนแก่นนี่เองเนาะ
ผม
โอ้ยข่อยอยากให้เล่นพร้อมกันเนาะเจ้าเล่นก่อนแล้วไปเบิ่งกันเนาะเฮาแต่มื้อนี้หมอลำหมู่สิมาเบิ่งหมอลำสิ่งไหนบัดนี้
ครับ ครับผมมาเบิ่งนะครับ
อันนี้สไตล์ประยุกต์บ่ลำประยุกต์บ่ตอนนี้
ครับประยุกต์ครับหมอลำจรูน
อันจรูนน้อยดาวเหนือพี่ทังนะบ่
แม่นครับ
อันนี้บ่เนี่ย
ครับ
ห้อยควายป้าพี่น้อง ปาดมาโพดโพดอะ ปาดมาโพดโพดเอ้ยเจ้ามาโพดโพดแท้
เล่นจ้าเล่น
เจ้าของพี่น้องเจ้าของนี่นี่ เป็นหมอลำนำแม่นบ่ครับเนี่ย
จ้า
ปาดพี่น้องตอนนี้ยังเป็นนั่นนี่พี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งยังคืนคนละคนนะนี่ พี่น้องครับปาด เอาคือคักแค่บาทเนี่ยไปไปไปพอดีขาดคนขาดอยู่ทั้งพุ่นทั้งพุ่น
คนขาดจ้าคนขาด
บอกไปเป็นไปโยกให้ทั้งพุ่นนะ บ่หลายดอกปะ ปาดพี่น้องเอื่อยเราของแท้ตัวเนี้ย เนี่ยก็เป็นคนไหวเนี่ยก็คือเป็นหมอลำ
น้อยเดียวแม่
โพดพวกม่วงบักแตง โอ้เขาท่าแต่ว่าคือคุ้มแต่ว่า พี่น้องนี่ของแท้ดี
มาแล้วบัดนี้
ข่อยบ่เชื่อเจ้าว่าเจ้าเป็นหมอลำ
ตำแหน่งเพิ่นมาแล้ว
ข่อยบ่เชื่อว่าเจ้าเป็นหมอลำ แต่ข่อยฟังเสียงก็คือได้ล่ะ
แม่นบ่
โอ้ยพี่น้อง เอาพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้องนี่มาเป็นกำลังใจให้หมอลำสังหมอลำหยังนะ
สายชนเสียงเสน่ห์จ้า
ข่อยฟังเสียงเจ้าเสียงเสน่ห์ดีแหละ
ขอบคุณหลายๆจ้า
พี่น้อง
ขอบคุณค่ะพี่น้อง
นี่ครับพี่น้องหมอลำทางขอนแก่นเฮาบ่เนี่ย
จ้าขอนแก่นเฮาเนี่ยจ้า แต่ว่ามื้อนี้เป็นลำประยุกต์ จ้า เป็นลำประยุกต์
ปาดของแท้ดีเด้อเนี่ย อยากอัน
คนบ่หลายคนบ่พอต้องได้ซอยกัน
นี่นะครับ ตั้งไปนำสุกรถไปนำมันบ่เนี่ย
อิหยังก็
ง่ายตั้งเวทีไปนำสุกรถไปนำเด้
ครับมันกุ๊บ
เออพี่น้องนี่คอยเห็น นี่ครับพี่น้อง คอยเพิ่งเห็นเหล้าของแท้เด้อนี่ครับพี่น้องนี่ ส่วน
ปั่น
นี่ครับพี่น้องเอา สู้ๆเด้อนะสู้ๆเด้อนะ
จ้าขอบคุณจ้า
เดี๋ยวมื้อนี้ทีมงานหมอลำหมู่ข่อยแล้วมันช่วยสิมาเบิ่งซุมเจ้ามื้อนี้ตาห่านเต็มมางานมื้อนี้เอาเต็มที่เลยครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
นี่พี่น้องปาดของแท้ที่ตัวนี้ เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำนี้พี่น้องคลิปหน้าเดี๋ยวพอไหมเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้อง โอ้ เอาอย่าลืมให้กำลังใจพี่น้องมื่นพี่น้อง บ้านห้วยหูนก วัดห้วยหูนก หนองเรือพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเนาะ ขอนแก่นขอนแก่นบ้านเฮาพี่น้องไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ